อัปเดตเข้าไปแล้วนะครับสำหรับ Shop Drawing การเขียนแบบขยายห้องน้ำ3ผมอัปเดตเข้าไปในคอร์สเรียน 390 บาทนะครับ ที่เป็นคอร์สเรียนตลอดชีพนะครับ อยู่ในโฟลเดอร์อัปเดต3นะ ไฟล์นี้อยู่ในโฟลเดอร์อัปเดต3นะครับ ไฟล์นี้จะใช้เรียนอะไร ก็เดี๋ยวจะแยกเป็น EP EP ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ insert block นะครับ แล้วก็ในส่วนของการสร้างบล็อกรวมถึง purge block ด้วย เราจะใช้แบบฝึกหัดนี้ในการทำนะครับ ดังนั้นน้องๆคนไหนที่มีเพื่อนๆคนไหนที่มีคอร์สเรียน 390 เข้าไปดูนะครับ ในลิงก์ที่ส่งให้นะครับ แล้วก็เข้าไปตรงหัวข้ออัปเดต 3 เปิดแบบฝึกหัดตัวนี้ขึ้นมารอก็ได้มาตามก็ได้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดตรงนี้ก็จะมี detail การเขียนแบบขยายนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เข้าไปโหลดไว้ก่อน เดี๋ยว EP ถัดไปจะไปเริ่มเรียนกันนะครับ